อ๋อ ยังไม่ได้กดเลยเนาะ
อ่าครับนี่นะฮะขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่นะฮะได้ออกกล้องด้วยนะครับ นี่ครับหยิบได้เลยนะครับ น้ำส้มได้เลยครับ แล้วก็หลอดนะครับ ครับ เป็นโดนัทนะครับ น้ำส้มเกล็ดหิมะครับ มาจากสกลนครครับ ครับผมเอาเลยครับพี่อันไหน
พี่อพี่อดิศรสกลนครค่ะเลี้ยงค่ะ มี FC ร่วมด้วยค่ะ
โอ้คุณอดิศรอีกแล้วนะ
ดูสิคึกคักจังเลยค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็มาได้นะคะเอาตั้งไว้ตั้งไว้ตั้ง
ครับ ครับ
ฝากฝากหน่อยเด้อฝากของค่อยหน่อยเด้อฝากของค่อยหน่อยเด้อ
น้ำหยิบได้เลยครับป้าคำใสสวัสดีครับ ได้ครับ นี่ฮะ
พ่อฟื้น
ครับผม
เขามาไม่ได้
นี่นะฮะ
ขอ FC ใหม่ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ทันค่ะ
อ๋อ FC ชื่อ FC คุณ
ค่ะ
คุณจอยมาแฮ
คุณจอยมาแฮ
คุณธานานันท์พรหมชาติ
นะฮะ
คุณวันสกร
ค่ะ
FC จากสมุทรปราการครับ มีสามท่าน
โอ้คุณวัสกรเลี้ยงสองรอบแล้วนี่
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ๋อจำได้พี่เสือจำได้นะฮะ ใครเลี้ยงของฟรีพี่เสือจะจำชื่อได้
ค่ะค่ะ
ครับผมได้ได้
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ขอบคุณ FC นะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่นะฮะทำโรงทานวันนี้ให้กับ
ครับ ขนมเหรอ อ๋อของลุงเอาให้แล้วเมื่อกี้เอา
พวกเราได้ทานนะฮะรวมทั้ง
ค่ะกกอก
เอาให้
ชาวบ้านที่เดิน
อบอุ่นแล้วก็อิ่มท้องด้วยค่ะ
ป้าแล้ว เมื่อกี้สองกล่องเลย อ่ะอยู่กับป้าแตนเมื่อกี้
คือได้ ทานได้อิ่มกันทั่วหน้าเลยนะครับ
เรียบร้อย
ผมวันนี้ครับ
ทั้งอบอุ่นและทั้งอิ่มท้องด้วยนะคะเนาะ
ตอนนี้ตอนนี้ของลุงพลเราเอาให้
อบอุ่นทำงาน
ค่ะ
แล้วนะครับเอาไปให้ป้าแตนสองกล่องใหญ่เลยนะคะ
อบอุ่นและได้อิ่มท้องนะให้เห็นรอยยิ้มของทุกคนนะครับ
นี่นะฮะ
นี่ค่ะ
ครับผม
เอ๊ะข้าวเหนียวยังมีอยู่บ่เนาะข้าวเหนียวน่ะ
มาจากไหนครับนี่คุณอดิศรครับ
ครับผมจากสกลนครครับอ่าช่องอดิศรสกลนครร่วมร่วมกับ FC นะครับ มีคุณจอยมาแฮ คุณธานานันท์พรหมชาติ คุณวันสกร FC จากสมุทรปราการครับนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้การต้อนรับนะครับ
นี่
นี่นะฮะ
ดูดูน่าทานจังเลยค่ะ
อ๋อมีแต่ขนมครับครับครับ
แล้วก็มีโดนัทด้วยนะคะ
ขนมขนม
ดูสิน่าอร่อยจังเลย
เด็ดเดียวเลย
ครับผมได้หรือยังเอ่ย
ตีนะคะ
เอาชิ้นหนึ่งนะครับ
แจกคนละชิ้นทั่วกันเลยค่ะ
นี่ข้าวเหนียวเหรือไหมเนี่ย
อ่าครับ ให้ป้าลอง
ดูรอยยิ้มค่ะ
ครับผมอ่านะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ ตอนนี้มาดามมาดามกับพี่เป้นะครับ อยู่บนศาลานะครับ อ่า ได้แล้วนะฮะ
เบิดหรือแน่กินเบิด
อ่า คุณแม่ระวังบังกล้องนะ
ดูคึกคักคึกคักเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะขอโทษค่ะ
ครับ อันนี้นี่ฮะ
สามคน
ครับผมได้ได้หยิบเอาเลยนะครับ
สามคนพี่เพชรพี่นะ เอาปนๆกันมาเลยฮะ
ครับ
แล้วก็ไอ้ตัว original original
มาค่ะ รับมาแล้วก็กำลังกินอยู่ค่ะ อร่อยไหมคะ
จะจะจะให้ทำวันไหนก็บอกได้เลยนะคะเนาะ
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
จ้ามีงบสามพันนะเพิ่น
พอค่ะพอทำไมจะไม่พอ
ถ้าเหลือน้อยเรา
อร่อยไหมคะ คุณป้า คุณมาดามพูดผิด ค่ะค่ะ
นี่ก็ใส่หนีแล้วแหละเอาแล้วก็จะออกเฮ็ดประจังโอ้ย
อร่อยนะคะ
เป้เริ่มล้วนแหละ
คนได้อิ่ม ไปรับยาปะ คุณมาก
นี่ยังไม่กินยาน้ำอยู่แม่
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับได้แล้วนี่
ต้องรับยาน้ำ
เดี๋ยวค่อยวนรอบสองนะครับ
ฝากซ่องแม่ดาด้วยนะคะ อ่า จบแค่นี้ก่อนนะคะ จะไปนั่งกินข้าวแล้วค่ะ
โจมาเอาเองเลย ได้.